และนี่ก็คือ All-New Subaru Forester Generation ใหม่ครับ ซึ่ง Forester คันนี้เนี่ยนำเข้าทั้งคันจากประเทศญี่ปุ่น และก็ได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากญี่ปุ่นมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สนนราคาจำหน่ายคันนี้อยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับผม รถคันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง มีสเปคเป็นอย่างไร ตามไปชมกันเลยครับ ด้านหน้ามีการออกแบบเอ่อเส้นสายในส่วนของไฟหน้าแล้วก็กระจังหน้าให้มีลักษณะเชื่อมต่อกันนะครับ ซึ่งในมุมมองของผมก็ถือว่าดูเท่ขึ้นทีเดียวครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของเส้นสายด้านข้างก็ได้รับการออกแบบให้เน้นเหลี่ยมสันนะครับ ดูมีความทะมัดทะแมงแล้วก็ดูมีมัดกล้ามตามสไตล์รถอเนกประสงค์ครับผม ส่วนของซุ้มล้อทั้งคู่หน้าและคู่หลังนะครับ ก็ได้รับการออกแบบให้มีเหลี่ยมสันสไตล์บึกบึนแล้วก็แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าบริเวณซุ้มล้อเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังก็จะมีการออกแบบให้เป็นไปตามหลักแอโรไดนามิกนะครับ อย่างซุ้มล้อหน้าก็จะมีเป็นครีบที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ รวมไปถึงข้างหลังก็จะมีครีบเช่นกันครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะมีผลต่อเรื่องแอโรไดนามิกแล้วก็จะส่งผลต่อเอ่อการขับขี่ของรถด้วยนะครับ ทีนี้เราพามาดูในส่วนของช่วงท้ายของรถกันนะครับ ก็จะเห็นว่าบริเวณเสาณจุดนี้นะครับ ก็มีการสลักสัญลักษณ์ Symmetrical All Wheel Drive นะครับ ก็บ่งบอกถึงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ อันเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Subaru ครับผม แล้วก็จะมีครีบด้านข้างด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีผลต่อ Aerodynamic เช่นเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ ไฟท้ายก็จะมีครีบเหมือนกันครับผม อ่า นี่นะ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเขาจะออกแบบให้เอ่อมีเส้นสายนะครับ มีเป็นชิ้นพลาสติกสีดำจุดนี้ ลากให้เชื่อมไฟท้ายทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกันนะครับ อ่า ก็ถือว่ารวมๆก็ถือว่าค่อนข้างสวยทีเดียวครับ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ผมชอบของ All-New Subaru Forester ใหม่คันนี้นะครับ ก็คือระบบ Kick Sensor ของเจ้า Forester คันนี้ครับ จากที่ผมได้สัมผัสรถหลายรุ่นในตลาดมาเนี่ย ผมพบว่าเจ้า Forester คันนี้เนี่ยมีระบบ Kick Sensor ที่ใช้งานง่ายที่สุด และแม่นยำมากที่สุดรุ่นหนึ่งเท่าที่ผมเคยเจอมาเลยทีเดียวครับผม วิธีการใช้งานก็ง่ายนิดเดียวครับผม เพียงแค่เรามีกุญแจกับตัวนะครับ แล้วก็เราก็ยื่นเท้าออกไปครับผม อ่ะ เท่านี้เองครับ ฝาท้ายก็เปิดออกมาแล้วครับผม คือจากที่ผมไปสัมผัสรุ่นอื่นๆในตลาดเนี่ย บางทีเดี๋ยวติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่ว่ารุ่นนี้คือเซ็นเซอร์การเปิดฝาท้ายของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากแล้วก็แม่นยำมากเลยนะครับ เรามาดูภายในห้องโดยสารของ All-New Subaru Forester กันนะครับ บรรยากาศภายในห้องโดยสารของ All-New Subaru Forester รวมๆเราก็จะเห็นว่าบรรยากาศก็ค่อนข้างมีความคุ้นเคย เพราะว่า ดีไซน์คอนโซลก็จะเหมือนกับเอ่อ Subaru บางรุ่นในตลาดนะครับผม แต่ข้อดีก็คือ สามารถแชร์ชิ้นส่วนร่วมกันได้ครับผม เข้ามาก็จะเห็นพวงมาลัยดีไซน์คุ้นเคยจากรุ่นก่อนนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเอ่อ ดูจับเข้ามือดีนะครับ แล้วก็ รวมไปถึงมาตรวัดที่ยังคงเป็นมาตรวัดแบบเข็มนะครับผม หลายคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยราคาประมาณนี้ควรจะเป็นดิจิตอลได้แล้ว แต่ในความเห็นผมเนี่ย ก็มองว่า ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ อ่านค่าได้สะดวกดีนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นในส่วนของ ฐานเกียร์ดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็หน้าจอกลางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ภาพรวมดีไซน์ภายในห้องโดยสารนะครับ จากที่ได้สัมผัสมาแล้วเนี่ยก็ ผมมองว่าดูสวยขึ้นนะ แล้วก็ การออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยดูดีขึ้นเลยทีเดียว แล้วก็สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือ การตกแต่งแล้วก็วัสดุต่างๆที่ใช้เนี่ยดู มีคุณภาพสูงกว่าเดิมนะครับ ก็คันนี้เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นเนาะคุณภาพอะไรพวกนี้ก็ แน่นอนว่ามาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่นเลย อย่างเบาะนั่งตัวนี้เนี่ยเขาก็มีการผสมผสานระหว่าง หนังแท้แล้วก็ผสมเอ่อหนัง Ultra Suede ซึ่งจะมี texture คล้ายๆหนังกลับนะครับเนี่ย ก็ถือว่าผิวสัมผัสค่อนข้างดีเลย แล้วก็ การนั่งกันอะไรเนี้ยก็ถือว่าโอเคเลยครับผมนั่งสบาย ดูโอบรับสรีระมากกว่าเบาะ ตัวที่แล้วนะครับผม ในส่วนของแผงประตูนะครับ ก็จะเห็นว่าดีไซน์ก็ ดูสวยขึ้นเนาะการบุผ้าบุหนังอะไรเงี้ยดูเนี้ยบดูมีคุณภาพมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ เขาก็จะมีกิมมิคเล็กๆบริเวณใต้ประตูนะครับ นี่ อย่างอันนี้ก็จะเป็น รูปรอยเท้านะครับผม แล้วก็ในส่วนของประตูหลังเนี่ยจะมีเป็นสัญลักษณ์เป็นอุ้งเท้าสัตว์ด้วยนะครับ เข้ามาในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนะครับ อันนี้ผมได้ลองปรับเบาะให้อยู่ในตำแหน่งที่ผมนั่งขับถนัดนะครับ แล้วก็พบว่าพอมานั่งเบาะหลังเนี่ยก็ ยังถือว่ามี legroom เหลือเฟือนะครับ แล้วก็ headroom ก็ค่อนข้างเหลือครับผม ภายในของ Subaru ก็ยังคงจุดเด่นเรื่องความกว้างขวางเช่นเคยครับผม อ่าแล้วก็ เบาะหลังก็จะมีการตกแต่งที่คล้ายคลึงกับเบาะตอนหน้านะครับ ก็จะมีการ ใช้หนังแท้สลับกับหนังคล้ายๆหนังกลับหรือว่า Ultra Suede นะครับผม มีช่องวางแก้ว มีที่ พักแขนให้อ่า แล้วก็มีแอร์หลัง รวมไปถึงช่องต่อ ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C นะครับ All New Subaru Forester ใหม่ทำตลาดในประเทศไทยเบื้องต้นด้วยขุมพลังเดียวก็คือ เครื่องยนต์เบนซินสูบนอนแบบบ็อกเซอร์ ความจุ สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบ ให้พละกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ Lineartronic แปด สปีด พร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อตลอดเวลาแบบสมมาตร หรือ Symmetric All Wheel Drive อันเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ All New Subaru Forester ยังมีจุดเด่นในเรื่องของระบบความปลอดภัย EyeSight สี่จุดศูนย์ ที่ได้รับการติดตั้งกล้อง สาม ตัวด้านหน้านะครับ ซึ่งช่วยขยายมุมมองในการตรวจจับวัตถุต่างๆได้มากกว่าเดิม รวมไปถึงความปลอดภัยอื่นๆอีกมากมายที่จะช่วยให้รถคันนี้ เพิ่มความมั่นใจในการเดินทางในแต่ละทริปได้ดียิ่งขึ้นครับ All New Subaru Forester มีสีตัวถังให้เลือกทั้งหมด เจ็ด สี แต่มีจำหน่ายเพียงรุ่นย่อยเดียวในราคาที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท อาจจะฟังเป็นราคาที่ดูแพงและสูงสำหรับใครหลายคนนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถูกใจไม่มีคำว่าแพงแน่นอนครับ แฟนๆ Subaru เขาพร้อมซื้ออยู่แล้ว ดังนั้นใครที่สนใจที่จะชมรถคันจริงหรือทดลองขับ ก็สามารถเข้าไปชมได้ที่โชว์รูมหรือตัวแทนจำหน่าย Subaru ใกล้บ้านท่านได้เลยครับ ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปนะครับว่า ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับ Subaru Forester คันนี้บ้าง ราคาเป็นยังไง ภายนอกภายในสวยแค่ไหน ออปชั่นโดนใจหรือไม่ มาบอกกันได้นะครับ